สวัสดีครับ กลับมาพบกับ GADZBOX.com อีกแล้วนะครับผม คราวนี้นะครับก็จะมาทำการทดสอบนะครับเจ้าตัว i-mobile IQ II เจ้า Android One ตัวนี้นะครับที่ผมเพิ่ง unbox ไปนะฮะ ก็มีคนเพื่อนๆนะครับในพันทิป request มาอยากให้ทดสอบกับเกมพวกแนวกราฟิกนะฮะว่าเล่นแล้วเครื่องมันไหวไหม lag ไหมนะฮะ ผมก็เลยถามว่าให้เกมแนวไหนดี เขาเลยบอกว่าลองเกม Marvel Future Fight ได้ไหมนะฮะเขาอยากรู้ว่าเกมนี้เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมก็โอเค ได้ งั้นก็ลองให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ให้ดูนะครับว่าเครื่องนี้ผมก็ไม่ได้ปิดแอปอะไรเลยนะฮะ เนี่ยครับก็จะมีแอป run background เยอะนะฮะ เพราะงั้นก็บูตเกมเลยแล้วกัน ก็ต้องบอกนะครับว่าอย่า expect นะครับว่าเครื่องนี้ จะไปเทียบสู้กับพวกเครื่องราคา 15,000 20,000 ได้นะครับผม คือมันราคา 4,000 กว่าบาทเองนะฮะ ก็ต้องเทียบกับ สมาร์ทโฟนที่อยู่ใน range เดียวกันนะฮะ พวกราคาต่ำกว่า 5,000 นะฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ก็เปิดเสียง ต้องบอกเลยว่าเสียงลำโพงเนี่ยถือว่าดังใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ผมก็เปิดเกือบสุดเหมือนกันนะฮะ เสียงก็โอเคเลยนะครับ คือนะฮะลำโพงอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ด้านล่างนี้นะฮะ เสียงว่าโอเคเลยนะครับผม ครับก็เข้าเกมมานะฮะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ setting ของเกมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเลือกเซตเป็น default ที่ตัวเกมให้มานะฮะ คือกราฟิกเนี่ยเลือกเป็น mid นะฮะ default นะผมไม่ได้ตั้งเองนะครับ performance ก็เลือกเป็น high อันนี้คือตัวเกมเซตมาให้หมดนะฮะ โอเค แล้วก็เอาแบบโหมด default เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เริ่มเล่นเกม ก็ทางเพื่อนๆในพันทิปบอกว่าให้เข้าโหมดเกมแบบเป็น auto นะฮะ ผมก็เลยโอเค auto ก็ได้ แล้วก็หาเกมเป็นฉากง่ายๆแล้วกัน เพื่อจะ sample ให้ดูเฉยๆว่า ความเร็วในการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้ก็มีการ loading เพราะว่าต้องมีการโหลด Data ผ่านอินเทอร์เน็ตบ้างนะฮะ ครับผมก็มีนะครับมี friend ให้ก็โอเค ไม่เป็นไรผมก็ข้ามๆไปเลยกันผมไม่ได้มารีวิวเกมนะฮะ มาทดสอบเครื่องให้ดูเฉยๆว่า ความเร็วความช้าในการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะไม่มีการตัดต่อหรือเร่ง speed เลยนะฮะ ก็จะพูดไปเรื่อยๆ ให้ดูว่าจริงๆเนี่ยว่า วันนี้ loading มันค้างอย่างเงี้ย มันก็ค้างจริงๆนะ ผมไม่ได้กด pause หรือผมไม่ได้แบบตัดต่อให้มันเร็วขึ้น แต่ประการใดนะครับ คือให้ดูว่า เอ้ย เนี่ย ระหว่างรอมัน loading เร็วหรือ loading ช้า gameplay มันเป็นยังไงบ้างความเร็วของการเล่นเกมนะฮะ ก็คืออยากจะให้ดูแบบตรงๆ แฟร์ๆเลยก็ได้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าเกมแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในโหมด auto play นะครับ ก็คือตัวละครจะเล่นเองสู้ให้เองนะฮะ ต้องบอกนะครับว่า ก็ไม่ลื่นมาก แล้วก็ไม่ได้ lag จนน่าเกลียดนะฮะ ก็พอรับได้อยู่อะฮะ นะครับเสียงโอเคเลยนะฮะซาวเซอร์นี่ใช้ได้เลยดังใช้ได้นะฮะ ก็จะมีเนี่ยการ loading บ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะฮะพอเวลาเปลี่ยนฉากอย่างเงี้ยฮะ ก็ music จะเล่นไปเรื่อยๆ ลองกดเปลี่ยนตัวละครด้วยนะฮะนี่เอาไอรอนแมนมาสู้ด้วยนะครับผม หรือว่าจะเอากัปตันอเมริกามาสู้ด้วย กดนี่เรียกกัปตันอเมริกามาสู้ด้วยนะฮะคือมันเกมตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวละครได้เยอะนะฮะ นะครับ ก็มีแหลกมากเล็กน้อยอะไรเงี้ยฮะ งั้นลองอีกฉากหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละอีกสักฉากหนึ่งแล้วกันให้ดูว่าระหว่างเปลี่ยนฉากนะครับเปลี่ยนด่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะความเร็วในการ loading อย่างเงี้ยฮะ กด play ต่อเลยแล้วกัน ก็เป็นไงบ้างครับเท่าที่เห็นก็โอเคนะพอรับได้เนาะกับมือถือราคา ต่ำกว่า 5,000 บาทนะฮะ ก็นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนี่ยแค่ว่า loading ก็จะมี เหมือนมีค้างอาการค้างบ้างจริงๆมันไม่ได้ค้างมัน loading อยู่แต่แค่เหมือนแบบกราฟิกมัน ไม่วิ่งให้ดูอะฮะก็คือ ทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ ลองดูว่าตัวนี้เป็นตัว Iron Man ด้วยครับวิ่งมันเล่นเป็นไงบ้างนะฮะ นะครับเราเปลี่ยนตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวกัปตันอเมริกามาสู้ด้วย นะครับก็เอา Black Widow มาสู้ต่อ เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าต้องมีการ loading บ้างเกิดขึ้นนะฮะ เสียงก็ยังดังชัดเจนอยู่นะครับผม ก็เปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆกดเพื่อนมาช่วยด้วยอ่ะ ให้รู้ว่ามีการโหลดกราฟิกหรือโหลดเข้ามาเยอะๆขึ้นมาเป็นยังไงนะฮะ เรียบร้อยนะครับเกมก็จบแล้วนะครับ ขออนุญาตลดเสียงหน่อยแล้วกันนะ นี่ฮะผมเปิดเสียงก็ดังอยู่ดังปานกลางก็ดังแบบประมาณ 70% ของเลเวลเสียงทั้งหมดนะฮะที่เปิดมานะครับ เป็นไงบ้างครับกับการเล่นเกมของเจ้าตัว IQ2 Android One ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็ไม่ได้แบบลื่นไหลลื่นปูดปานแล้วก็ไม่ได้ กระตุกหรือแหลกจนน่าเกลียดเกินไปนะฮะ ก็นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเกมอะไรอยากให้ผมทดสอบอีกก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับทั้งในคลิป YouTube นี้หรือในหน้าพันทิปนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกับคลิปนี้กับเว็บ gadzbox.com เว็บแนวใหม่ สำหรับคนที่ชื่นชอบในการเจ็ตนะครับสวัสดีก็ขอบคุณมากครับ